สวัสดีค่ะ แอดหวานเองค่ะ ก็ episode นี้เรามาต่อตอนที่ 5 นะคะของซีรีส์ขำๆอารมณ์ดีบทดีๆ เรื่องชิงลั่วนะคะ <laughs> เย่ชิวตูค่ะ พาเด็กชายหนันนานนะคะ มาถึงเมืองหลวงแล้ว ก็ในระหว่างทางเนี่ยหนันนานก็คุยกับเย่ชิวตูว่าเนี่ยคนที่อยู่ในเมืองหลวงที่เขาชื่นชมมากที่สุดมีอยู่คนหนึ่งนะ เขาชื่อว่าอี้หยางจิน เขาเก่งทั้งบุญและบูข้าอยากเรียนวิทยายุทธศิลปะการต่อสู้กับเขามากเลย พอเย่ชิวตู่ได้ยินหนันหนานพูดนะคะ แบบนี้เขาก็ปลื้มมากเลยค่ะ เพราะว่าเขานี่แหละค่ะ เขานี่แหละคืออี้หยางจินนะคะ แต่ว่าหนันหนานยังไม่รู้ค่ะ ทำให้เย่ชิวตู่มีความสุขมากเลยนะคะ หลังจากนั้นพอเข้าเขตพระราชวังเนี่ย โดยไม่คาดคิดค่ะหนันหนานก็ได้รู้แล้วค่ะว่าเย่ชิวตู่ก็คืออี้หยางจินนั่นเอง คนที่เขาปลื้มอยู่นะคะ หนันหนานตื่นเต้นมากเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็มีองค์หญิงคนหนึ่งนะคะ เขาชื่อองค์หญิงเซียงเซียงก็ออกมารอต้อนรับอี้หยางจินอยู่ค่ะ องค์หญิงก็มองหนันหนานนะคะ แล้วนางก็แนะนำตัวของนางเองว่าเนี่ยนางคือว่าที่ภรรยาในอนาคตของอี้หยางจิน อี้หยางจินหรือว่าเย่ชิวตู่นะคะ พอได้ยินก็ไม่พอใจค่ะที่องค์หญิงเซียงเซียงพูดแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะภาพก็ตัดมาที่หมอผีตัวปลอมที่ลึกลับคนนั้นนะคะ ก็แท้จริงแล้วเรารู้ชื่อนางแล้วค่ะ นางมีชื่อนะคะ นางชื่อว่าซวงเคอ ซวงเคอเนี่ยนางมาขออภัยอาจารย์นางที่ทำงานไม่สำเร็จ อาจารย์ของนางก็คือหมอผีในตำนานนะคะ เป็นคนนู่นเลย หมอผีในตำนานก่อนที่จะมีหมอผีอี้ชิงลั่วนะคะ ก็เป็นหมอผีในตำนานหัวหน้าองค์กรลับด้วยล่ะ แล้วหมอผีในตำนานคนนี้ก็กล่าวว่าเนี่ยเดี๋ยวรอให้อี้ชิงลั่วเข้ามารักษาเย่ห้าวหลานก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยฆ่ามันทั้งสองคนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาละความลับเริ่มเปิดมาทีละนิดนะคะ ในที่สุดค่ะ ชิงลั่วกับอี้สือนะคะ ก็เดินทางมาจนถึงเมืองหลวง แล้วก็จะเข้าไปยังตำหนักอ๋องรัตติกาลค่ะของอี้หยางจิ่นนั่นเอง แต่ว่าอี้สือไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปนะคะ ก็จึงเข้าไม่ได้ค่ะ ติดทหาร ดังนั้นเนี่ยพออี้ฉือก็จึงต้องกลับไปนะคะ ส่วนชิงลั่วเนี่ยเข้าไปได้ก็เข้าไปที่เย่ซือไทค่ะ จวนเย่หวังก็ได้พบกับเย่ชิวตู่ที่นั่นนะคะ ซึ่งถึงตอนเนี้ยชิงลั่วก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อคนเนี้ยพระเอกเนี่ยไม่ใช่โจรที่ชอบทำร้ายผู้หญิงสาวๆแล้วนะคะ ก็เย่ชิวตู่ค่ะ ก็โน้มน้าวให้ชิงลั่วน่ะพักอยู่ในจวนนะคะ อยู่ในจวนเย่หวังนี่แหละปลอดภัยที่สุด นี่อี้ชิงลั่วก็เห็นว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ ก็เลยตกลงค่ะที่จะอยู่ที่นี่แล้วก็จะรักษาเย่ห้าวหลานให้ด้วยนะคะ นี่ทางด้านอี้สือค่ะ ก็กลับมาที่จวนของอาจารย์ของเขานะคะ อาจารย์ของเขาชื่อว่าซือถู ก็อาจารย์ซือถูก็กำลังยุ่งอยู่กับการรักษาเย่ห้าวหลานค่ะ แต่การรักษานะคะมันก็ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะ อาจารย์ก็บ่นนะคะ ทีนี้อี้สือก็เลยแจ้งให้อาจารย์ซือถูของเขาทราบว่าเนี่ย หมอผีมาด้วยนะ หมอผีอี้ชิงลั่วมาด้วยนะคะ ก็ทันทีที่อาจารย์ซือถูได้ยินเนี่ยว่าหมอผีมาด้วยก็ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็อดไม่ได้ที่จะสอบถามถึงที่พักนะคะ ถึงที่พักของหมอผีอี้ชิงลั่วว่าอยู่ที่ไหน เมื่อทราบว่าหมอผีอาศัยอยู่ในตำหนักของอ๋องรัตติกานะเขาก็ยิ้มพอใจค่ะ ก็คือปลอดภัยแล้วแหละนะคะ ก็นอกจากนี้อี้สือก็ยังได้เล่าเรื่องที่อี้ชิงลั่วเนี่ยรักษาแม่นางเซียงหลิงที่มีอาการของโรคประหลาดนั้นแล้วด้วยนะคะ ก็ยิ่งแบบ มีสร้างความหวังให้กับอาจารย์ซือถูมากขึ้นไปอีก จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่เย่ชิวตู่นะคะ พระเอกของพวกเราที่ตอนนี้เขาอุ้มหนันหนานไปเข้านอนพร้อมทั้งกล่อมหนันหนานให้หลับด้วยค่ะ โอ้โห อี้ชิงลั่วนางเอกของพวกเรานะคะ ที่มองเห็นภาพนี้ก็รู้สึกหวั่นไหวค่ะ โอ้โหหวั่นไหว3ครั้งแล้วนะคะ ในเหตุการณ์ที่แบบพ่อลูกอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นค่ะในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยทีมหมอผีอี้ชิงลั่วค่ะ ก็โอ้โหแต่งตัวกันเท่เลยนะคะ เดินทางเข้าไปยังวังค่ะที่พักของเย่ห้าวหลานก็หนานๆก็อยากตามเข้าไปด้วยนะคะ แต่ก็ถูกห้ามไว้นั่นเอง เมื่อชิงลั่วเข้าไปในห้องของเย่ห้าวหลานแล้วเนี่ยก็ได้พบกับอาจารย์ซือถู อาจารย์ของอี้ซือก็อยู่ที่ข้างเตียงของเย่ห้าวหลานนะคะ ดูอาการอยู่ อาจารย์ซือถูค่ะก็กล่าวทักทายแล้วก็ปล่อยให้ชิงลั่วนะคะ ตรวจดูอาการของเย่ห้าวหลานที่หลับตานอนนิ่งอยู่บนเตียงค่ะ ชิงลั่วก็พอตรวจดูแล้วนะคะ ก็พูดขึ้นว่าเอ๊ะการป่วยของเย่ห้าวหลานกับเซียงหลิงนั้นไม่เหมือนกันนะ คนละอย่าง แต่นางก็มั่นใจว่านางสามารถที่จะรักษาให้หายได้ พอเย่ชิวตู่พระเอกของพวกเราได้ยินนะคะ โอ้โห ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ชิงลั่วพูดแบบนี้นะคะ อาจารย์ซือถูก็ดีใจเช่นกัน จากนั้นภาพตัดมาที่อี้จั่วหลินค่ะ ตัวละครใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้ตัวโกงแน่นอนค่ะ อี้จั่วหลินนะคะ ที่กังวลมากเลยในตอนนี้ เพราะว่าทางกลุ่มองค์กรหมอผีในตำนานน่ะไม่สามารถจะลอบสังหารหมอผีตัวจริงนะคะ หมอผีอี้ชิงลั่วได้ เพราะว่าเขาก็คืออี้จั่วหลินเนี่ยกลัวค่ะ กลัวว่า ถ้าเย่ห้าวหลานฟื้นขึ้นมาหายขึ้นมาเนี่ย ก็จะแบบว่าเปิดเผยความลับไอ้เรื่องที่เขากำลังทำอยู่นะคะ คือเขาทำเรื่องการแข่งขัน4ก๊ก4อาณาจักรอะค่ะ มีแผนนะคะ แผนการร้ายนั่นเอง ฮูหยินของเขาค่ะ เปิดตัวฮูหยินนะคะ ฮูหยินชื่อว่าหรันหราน ก็ปลอบใจค่ะ ปลอบให้อี้จั่วหลินเนี่ยรอฟังข่าวจากทางท่านหมอผีในตำนาน เขาจะต้องช่วยท่านไม่ให้เย่ห้าวหลานตื่นขึ้นมาได้อีกแน่นอน จากนั้นค่ะภาพก็ตัดกลับไปที่ชิงลั่วนะคะ ตอนนี้นางก็ได้ให้ยาเย่ห้าวหลานทานเข้าไปบ้างแล้วค่ะ จากนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ซือถูนะคะ ก็ถามชิงลั่วว่าเนี่ยเย่ห้าวหลานป่วยเป็นอะไร อี้ชิงลั่วค่ะ ก็นะตอบว่าเนี่ยนางมั่นใจว่าเย่ห้าวหลานไม่ได้ป่วยนะ แต่ว่าถูกวางยาพิษค่ะโหพอท่านซือถูนะคะ พออาจารย์ซือถูรู้ว่าถูกวางยาพิษก็ตกใจค่ะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะต้องตอบโต้ไอ้คนพวกนั้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อชิงลั่วออกไปพักแล้วเนี่ยก็มีแต่เย่ชิวตู่นั่งเฝ้าดูอาการของเย่ห้าวหลานอยู่นะคะ จากนั้นก็มีคนรับใช้ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งพอเรามองนะคะ พอคนดูมองไปก็จะเห็นว่าเป็นซวงเคอนั่นเอง นางเข้ามาอีกแล้วค่ะ นำน้ำชามาเสิร์ฟให้เย่ชิวตู่นะคะ แล้วก็มาเติมกำยาน พิษมันน่าจะอยู่ในกำยานนี่แหละ ก็เติมกำยานนะคะ แล้วในขณะที่นางกำลังจะออกไปเนี่ย โอ้โห พระเอกของเราค่ะ สังเกตเห็นบาดแผลที่หลังฝ่ามือ หลังมือของนางนะคะ ก็ทำให้เขาจำได้ว่าโอ้ย คนร้ายนี่ว่า คนนี้เป็นคนร้าย เขาเคยทำร้ายตรงหลังมือของนางไว้นะคะ ก็จึงรีบตามออกไปค่ะ แต่ก็พลาดนะคะ ไม่สามารถจะจับตัวของซวงเคอได้ เย่ชิวตู่ก็เป็นห่วงอี้ชิงหลัวค่ะ อี้ชิงลั่วค่ะ ก็จึงรีบไปหานะคะ ก่อนที่จะรีบพาออกจากวังหลวง ตรงนี้ภาพมันจะทับซ้อนกันนะคะ ไม่ต้องงง <laughs> แต่ตอนแรกดูงงค่ะ แต่ก็คือไอ้ภาพที่ตอนที่พระเอกเราพาเหมือนเป็นหมอผีออกไปนะคะ ก็คือออกไปจริงๆอ่ะก็เป็นตัวของอี้ชิงลั่ว แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เนาะ ก็คือตอนที่จะผ่านออกจากวังหลวงทันใดนั้นปรากฏว่าไอ้อี้จัวหลินตัวโกงอะค่ะ ได้นำทหารนะคะ มาจับตัวหมอผีอี้ชิงลั่วไว้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นคนที่ใส่ผ้าคลุมหน้าอยู่นะคะ เพราะว่าข้อหาก็คือใส่ร้ายค่ะ ใส่ร้ายว่ายาของอี้ชิงลั่วนางเอกเนี่ยทำให้เย่ห้าวหลานถึงแก่ชีวิต โอ้โห ถึงแก่ชีวิตเลยนะคะ แต่ด้วยความที่อี้จัวหลินไม่เคยเห็นหน้าของหมอผีมาก่อนไง ก็จึงจับคนผิดนะคะ ไปขังไว้ในคุกค่ะ ก็เป็นโอกาสให้เย่ชิวตู่เนี่ยรีบพาชิงลั่วที่ปลอมตัวอยู่ในชุดทหารสีแดงนะคะ ปลอมตอนไหนไม่รู้ค่ะ คนดูงง แต่ก็ปลอมแล้วค่ะ ปลอมเป็นอยู่ในชุดทหารสีแดงนะคะ ไปที่ห้องของเย่ห้าวหลานเพื่อดูอาการทันทีเลย แต่ก็ปรากฏว่าเอ้าไม่อยู่แล้วค่ะ คนของอี้จั่วหลินได้ย้ายเย่ห้าวหลานไปเตรียมจัดประกอบพิธีศพแล้ว บอกว่าตายค่ะ แล้วก็จะเอาไปจัด พิธีศพเลย นี้ชิงลั่วค่ะก็สงสัยว่าเอ๊ะใครกันนะที่สามารถจะมาวางยาพิษต่อหน้าต่อตาเย่ชิวตู่ได้ คือไม่เกรงกลัวเลยเนาะ เข้ามาตอนที่เย่ชิวตู่อยู่ด้วย เย่ชิวตู่ก็ทบทวนเหตุการณ์ค่ะว่าคนรับใช้คนนั้นน่ะมันนำชาเข้ามาให้เขา แล้วมันก็เดินนะคะ ไปเติมกำยาน ทั้งคู่ก็เลยรีบไปดูกำยานทันทีค่ะแอดเดาถูกกำยานก็คือพิษนั่นเองนะคะ เมื่อชิงลั่วดูแล้วก็จึงรู้ว่าอ้าวมันคือพิษนี่นา แต่ว่ามันมีส่วนผสมของบัวหิมะอยู่ด้วยนะ นี้ทั้งคู่ค่ะ ก็เลยรีบไปตามหาเย่เฮาหลานทันทีเลย ทางด้านอี้จัวหลินค่ะตัวโกงนะคะ ที่ลงมาดูหน้าหมอผีที่คุกอ่ะแต่ก็พอเปิดผ้าคลุมหน้าออกมากลายเป็นผู้ชายอีกแล้วค่ะ ก็เลยรู้ว่าเอ้าโดนหลอกอีกแล้ว จึงรีบสั่งนะคะ ให้ไปที่องค์กรลับนะคะ ให้ไปจับทันที นี่ไอ้หมอผีในตำนานค่ะ ก็จึงรีบส่งซวงเคอนะคะ ให้นางรีบตามหาร่องรอยของหมอผีตัวจริงทันทีเพราะหากเย่ห้าวหลานฟื้นขึ้นมาเนี่ย เย่ห้าวหลานจะต้องส่งมอบสมุดบัญชีนะคะ ให้กับฮ่องเต้แน่นอน แล้วแผนการในการแข่งขัน4ก๊ก 4อาณาจักรของอี้จั่วหลินก็จะถูกเปิดเผย นี้ทางด้านเย่ชิวตู่ค่ะ พระเอกกับชิงลั่วนะคะ เมื่อรู้จากคนรับใช้ว่าร่างของเย่ห้าวหลานอยู่ที่ห้องโถงด้านล่าง ก็รีบตามไปทันทีเมื่อชิงลั่วมาถึงนะคะ ก็รีบเข้าไปตรวจทันทีเลย ก็ปรากฏว่าเอ้าเย่ห้าวหลานยังไม่ตาย อาการที่เย่ห้าวหลานเป็นในตอนนี้เรียกว่าโรคศพ โรคศพนะคะ ชิงลั่วค่ะ จึงต้องการจะปั๊มหัวใจแล้วก็ผายปอด แต่ว่าเย่ชิวตู่หึงค่ะ เขาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ จะมาใช้ปากผายปอดให้เย่ห้าวหลานไม่ได้นะ ชิงลั่วก็เลยบอกว่าแล้วมันจะเป็นอะไร มันเป็นวิธีรักษาของหมอ มันเป็นการรักษานะ แต่ยังไงเสียนะคะ พระเอกของพวกเราค่ะ เย่ชิวตู่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ เขาปล่อย <laughs> เขาหึงมากค่ะ ก็ไม่ยอมนะคะ เขาบอกว่ามาสอนเขานี่ทำกับเขา เดี๋ยวเขาจะไปทำกับเย่ห้าวหลานเอง โอ้ตายตายตาย <laughs> ทีนี้ค่ะ นางเอกก็ไม่มีทางเลือกแล้วนะคะ นางเอกก็งงๆว่า เอ๊ะ นี่มันฉันเป็นหมอ ฉันจะรักษาคนแล้วมาห้ามฉันทำไม แต่พอเห็นว่าเย่ชิวตู่ไม่ยอมจริงๆ นางก็เลยมา งั้นเดี๋ยวฉันสอนละกันนะคะ แล้วนางก็เลยเดินเข้าไปเป่าลมค่ะ เข้าไปในปากของพระเอกนะคะ ก็ปากก็ริมฝีปากก็จุ๊บๆกันนะคะ พระเอกก็อายค่ะ อึ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ตัดจบโชะๆค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนที่5 <laughs> เดี๋ยวเราไปฟินกันต่อตอนที่6นะคะ โอ้ยเรื่องนี้ <laughs> ดูแล้วมีความสุขค่ะ ขำ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ